สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคน เป็นอย่างไรบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่า
อย่าลืมรักษาสุขภาพ ใส่แมส และหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ
วันนี้กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโรงเรียนบ้านโคกสะอาดนำโดย
ครูสาครค่ะ
ครูสุวิวันค่ะ
และครูสุวิภานะคะ โรงเรียนของเราได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ
โดยจัดทำคลิปวิดีโอเนื้อหาการสอนให้นักเรียนได้ศึกษาอีกช่องทางหนึ่งค่ะ
แล้วเราจะเรียนเรื่องอะไรกันดีคะ
เด็กๆอยากรู้กันไหมคะ ถ้าอยากรู้ตามครูมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้สถานการณ์โควิดระบาดรุนแรงทำให้เราไม่ได้เจอกันเลย เพราะฉะนั้นเราจึงต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนแบบใหม่นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นป ห้า และป หก ในวันนี้ครูจะพานักเรียนไปเรียนเรื่องสถานะของสารค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้เรื่องสถานะของสารนะคะ เราไปเข้าใจความหมายของคำว่าสารก่อนค่ะ สารก็หมายถึงสสารที่ศึกษาคุณสมบัติและองค์ประกอบอย่างแน่ชัดแล้ว ซึ่งเราก็จะไปเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนนะคะ พูดตามคุณครูนะคะ ของแข็ง solid ของเหลว liquid แก๊ส แก๊ส คำว่าแก๊สเนี่ยเราใช้ทับศัพท์ไปเลยนะคะนักเรียน ค่ะ เราสามารถจำแนกสถานะของสารออกได้เป็นสามประเภทค่ะ ประเภทแรก ของแข็ง ของแข็งมีรูปร่างคงที่ ปริมาตรคงที่ เปลี่ยนแปลงรูปร่างหรือปริมาตรได้ยาก ตัวอย่างเช่น โต๊ะ ก้อนหิน ดินสอ ต่อไปเป็นของเหลวค่ะ ของเหลวนะคะ มีลักษณะเป็นของไหล มีปริมาตรคงที่แต่รูปร่างไม่คงที่ค่ะนักเรียน ของเหลวสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างตามภาชนะที่บรรจุค่ะนักเรียน เช่น น้ำ น้ำมันพืช แอลกอฮอล์ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ถ้าเรานำของเหลวไปใส่ภาชนะรูปร่างต่างๆ ของเหลวก็จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างตามภาชนะนั้นๆค่ะ สถานะที่สามนะคะ แก๊ส แก๊สนะคะ มีรูปร่างไม่คงที่ค่ะ ปริมาตรก็ไม่คงที่เหมือนกัน มีลักษณะลอยแล้วก็ฟุ้งกระจายนะคะ ตัวอย่างของแก๊สได้แก่ แก๊สหุงต้มในบ้านของเรา หรือเมื่อเราต้มน้ำในกาน้ำร้อน ไอน้ำที่ออกมาจากกาน้ำร้อน นั่นคือสถานะแก๊ส หรือแม้กระทั่งลมหายใจของเรา อากาศที่พัดผ่านตัวเราอยู่ในสถานะแก๊สเช่นกันค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน เมื่อเรียนจบแล้วนะคะ คุณครูมีใบงานให้นักเรียนได้ทบทวนความรู้เรื่องสถานะของสารนะคะ สองใบงานนะคะนักเรียน ใบงานแรกนะคะ ให้นักเรียนเลือกนะคะ เลือกสารที่คุณครูกำหนดมาให้ ไปใส่ให้ตรงตามสถานะเลยนะคะ คุณครูกำหนดสารแต่ละตัวมาให้แล้ว ให้นักเรียนนำไปเขียน แยกสถานะของสารให้ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ ใบงานที่สองก็เช่นกันค่ะนักเรียน คุณครูมีสารมาให้นะคะ แล้วให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกนะคะ ลงในช่องให้ตรงตามสถานะที่กำหนดให้ค่ะ ตั้งใจทำกันนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย